และนี่คือ 3 เคล็ดลับที่คุณต้องรู้ถ้าคุณอยากจะขายของแพงให้ลูกค้าแย่งกันซื้อครับ เคล็ดลับข้อที่1ครับคือลูกค้าซื้อสินค้าเพราะอารมณ์ครับ มนุษย์เนี่ย ชอบใช้เหตุผลในการอ้างเหตุผลในการพูดคุยแต่ action เกือบจะทุก action ของมนุษย์นะครับ เกิดขึ้นจากอารมณ์เสมอครับ วันนี้คุณซื้อหน้ากาก คุณบอกว่าคุณซื้อเพราะเหตุผล เพราะว่าคุณกลัวโควิด มีคำว่ากลัวครับ กลัวคืออารมณ์ครับ เห็นไหมทุกอย่างครับคุณสาวไปครับสุดท้ายมันจะเป็น อารมณ์อยู่เบื้องหลังเสมอครับ ถ้าคุณอยากจะ control การซื้อลูกค้าได้แค่ control อารมณ์ของลูกค้าให้ได้ครับ ข้อที่2ครับคือ ลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าเพราะต้องการสินค้า แต่ลูกค้าซื้อสินค้าเพราะผลของสินค้านั้นครับ คุณลองไปถามผู้หญิงแต่งหน้าทุกคนครับว่าเขาแต่งหน้าเพราะอะไรครับ ปกปิดริ้วรอย เพิ่มความมั่นใจ ทำให้ตัวเองสวยขึ้น ทำให้สามีกลับมานะครับ อยากที่จะได้แฟนบางคนอาจจะยังไม่มีแฟนทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น เหตุผลคือสิ่งนี้ครับ แต่จะไม่มีเหตุผลว่าเพราะชอบการแต่งหน้า เพราะชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนไม่ได้แต่งหน้าเพราะชอบการแต่งหน้า แต่คนแต่งหน้าเพราะชอบผลของการแต่งหน้านั้นครับ ดังนั้นคุณต้องขายที่ผลครับ และข้อที่3ครับ คุณต้องขายที่เรื่องเล่าครับ พระเครื่องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ขายได้ด้วยเรื่องเล่า หรือแม้กระทั่ง ถ้าคุณต้องการขายปากกาแท่งละ5 บาท คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเล่า แต่คุณต้องการขายปากกาแท่งละ10,000 บาท คุณอาจจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องเล่าครับว่าทำไมมันถึงควรจะเป็น10,000 บาทครับ และนี่คือ 3 เคล็ดลับที่คุณจำเป็นต้องรู้ถ้าคุณอยากจะขายของได้แพงครับจริงผมมีหนังสือที่รวบรวมเทคนิคการขายดีเหล่านี้ไว้ครับ คือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับ เป็น best seller ทั้ง C1 B2S แล้วก็ในอินทุกสาขา คุณสามารถไปหาซื้อได้นะครับ ราคา 259 บาทในนี้จะบอกอะไรบ้างครับ 1 ฮะ เทคนิคการขายแบบไม่ต้องขาย ความลับที่นักขายมือใหม่ต้องรู้เพื่อเพิ่มยอดขาย กลเม็ดการวิเคราะห์ลูกค้าให้ปิดการขาย 100% เทคนิคการปิดการขายในช่องทางแชท ไลน์โทรศัพท์หรือแม้แต่เจอตัว เคล็ดลับการอัพยอดขายให้เติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มสุดยอดเทคนิคขายดีที่คนขายดีไม่อยากบอกคุณ วิธีการแก้คำปฏิเสธ เพื่อให้ขายได้ง่าย เช่นขอถามแฟนก่อนขอคิดดูก่อนแพงไปไม่มีเงิน คุณจะแก้อย่างไรครับ เล่มนี้บอกครับ ราคาเพียงแค่ 259 บาท ถ้าคุณมีแล้ว แล้วคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์คุณสามารถซื้อให้เพื่อนได้ครับ ยิ่งปีหน้าเขาบอกว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีเศรษฐกิจจะแย่การค้าการขายจะยาก หนังสือเล่มนี้สามารถช่วยชีวิตคนที่คุณรักได้ครับแต่ถ้าคุณต้องการจะไปดูกว่า 900 คลิปวิดีโอที่ผมทำไว้คุณสามารถเข้าไปดูที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ หรือถ้าคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เวลา 7:30 นของทุกวันคุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ